อูแนวเมีวะอมีเปียกกันะเอออ๋อาอยู่จำเจมีจำอเขาอยู่จำเมีอขี้เปียกคาในกันน่ะอาอแคบป้าป้าฟันรสานเอาก็เองก็เลยก็ได้ก็อะไรก็โกหูเลเออเอาป้าอลื้ออันห้าปากให่หืออันห้าปากในวันนี้นองก้นันก็มาตีบ้านเลยว่ะของก้เลยอ่ะแขนบุกดี เชนปุดปุเลยเกิดป้านะไอเชี่อว่านกกินจังอิดเพิ่วนนี้อิดว่าเขนปุดนี่ว่าขาลลกหางเต้นไม่กูวอวันเดียวกันเยมมจะเราุ้จักกันนะเยอยู่ก็จะอยู่ก้นนะครจ้ะ๋อู้้จักกันวนน่าลหางเต้ขาอกนอ่าี้เจังีเกิดป้าป้าในก่อนี่ย่าไก่กินจัง อีดเพิ uh. Uh. ่งเป็นฮีกอีดป้าเรออเพิ่งเป็ินป้าของฮอนนะอ๋อในเวียงใน่เเอาคาปีอ๋อแขนหักเนาะอืมอีด้าตั้งแต่งี้สองในอก็ว่ากว่มันมันติพุดของไกดองเดียวตรงาอ้อีดปเหมือนเพิ่งย่อยขนาดหนขาดหนลอะเมื่อเียอ๋อ นิ้วมือมันจะในปเรื่องทานเก็บเอาเน้อเพิ่งนะ,ะทำเหตุการณ์ต่างมิ้วแล้วมันเดืนะเฮ้ยอะลูม่มใชมเ,เลยหอมมีนะเ <c oughs> อี่อเขาต้องคาดใจเหตุการณ์พว้เรื่อน่นค่พี่น้นองคาที่สองก็ีอ่อ,ไไอเขาระวังมันได้พี่ไอเขาทำเหตุการณ์จอมเลืนนั่นไนอีกเพิ่งนั่นเอมลืนจ่อแนว่ะตัเรื่องสมารลกับต่างอ้อยนี่ว่ะตั้เรื่องสมเหตุส่วอ้อยน่ะอก็เขาสำเนบัญจักนบัญจักนี้มันเหนมันสม่ ม่เลี้ยงเขาจะมาเออน้องเลี่มาขุดปลาสุ่ยแน่ยไหนวะถ้าอิดยวเพิ่งอันไหนนวะมันขึ้ปุ้ดเลยนปลาอิดกัมก้อยตันหันเออกำนันป้าที่อันกาอ้อยมูเนี่วะเซียงห้องเซียงแหมันปุ้บปั้นขวเซียงเลย่ะป้าขึ้นกรเตือก็จักอิดมือมันยาวอะโมเห็ดอะไรนี่มือปุ้ดจริงให้หรือแกนั่ีมนอะต่างันพรรลูกอนั่งเนอะต่างวันกันนั่งเออต่งไมลูกไม่ต่างไหมอารกกอะไรอยู่ครับพี่ หรัวก้าจับเป็นทายเลยข้าพี่นม่เขาอยู่รีกินวานัมมกมีมันนัก็ยึกอย่างห่าจหน้าาหน้าตาสซืหอ้ก็จ้มาอยู่ปัดก้นก็มากเลยเนาะมันเคยเินตัวขายในท่วงได้อู้ขายนนำร้านน่ะมังมือน้ำมะ